ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสา สกา ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อน
ขอแสดงความชื่นชม ยินดี กับกิจกรรมที่คณะนักศึกษา ได้ดำเนินการในวันนี้ ในส่วนของ คณาจารย์ ที่ทำหน้าที่ เป็นพี่เลี้ยง เป็นผู้ให้ความรู้ ขอ ให้ความมั่นใจ แก่นักศึกษาในฐานะที่ทำหน้าที่ทางบริหาร ด้วย ว่าคณาจารย์ของเรานั้นมีความตั้งใจ ที่จะถ่ายทอด แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนา นักศึกษา นะครับในโลกสมัยใหม่ ที่ เน้นความรู้คู่คุณธรรมอย่างเอกลักษณ์ของนักศึกษาเรา มีความรู้ในสาขาวิชาที่ตนเองเลือกเรียน มีทักษะในการคิด มีความสามารถในการสื่อสาร แล้วก็มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมให้นักศึกษา ที่เข้าศึกษาในมหาวิทยาลัย สามารถที่จะออกไปทำงานในภาคส่วนต่างๆ ที่ตนเองเลือกที่จะทำก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแต่ละคน มีความตั้งใจ มีความปรารถนาดีที่จะดำเนินงานของตนเองให้สำเร็จรุ่ร่วง ประสบความสำเร็จ สำเร็จการศึกษาไปแล้วเป็นผู้นำของชุมชน ท้องถิ่น นะครับมีความเป็นผู้นำมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณโดยเฉพาะบิดามารดา นะครับครูบาอาจารย์ ซึ่งจะทำให้เกิดความรุ่งเรืองในชีวิตต่อไป
สิ่งที่อาจารย์อยากจะให้หลักๆในวันนี้ก็คือพวกเราต้องมาเตรียมตัว และก็พัฒนาตนเองเพื่อที่จะออกไปทำหน้าที่ครูในอนาคต สิ่งแรกคนจะเป็นครูเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบครับ คุณจะสวยหรือเก่งขนาดไหนถ้าขาดซึ่งความรับผิดชอบ สังคมเขาไม่ต้องการนะครับผู้เรียนก็ไม่ต้องการรับผิดชอบตั้งแต่การไปการมาการปฏิบัติหน้าที่การทำหน้าที่ของความเป็นครูการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีมันจะมีค่ามากกว่าคำสอน ขณะที่เราสอนเขาแนะนำเขาแล้วก็ให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยถามว่า คนเป็นครูเนี่ยประพฤติและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ได้หรือไม่เรื่องการรู้กาลเทศะและโอกาสอันเหมาะสมก็ขออวยพรให้คุณครูทุกคนมีความสุขและก็มีความโชคดีประสบความสำเร็จในวิชาชีพครูในอนาคตต่อไป
จะเป็นครูที่ดีได้นั้น เรามองว่าสิ่งแรกก็คือความเมตตาต่อเด็กนะคะ เด็กของเราที่มาเรียนอยู่ในราชภัฏสุรินทร์นั้น เป็นเด็กที่มาจากหลากหลายท้องที่หลากหลายท้องถิ่น เราควรจะมีความเมตตา ดูแลเอาใจใส่เขา เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมให้เขาสามารถออกไปสู่สังคมได้นะคะ ครูควรจะทุ่มเทเวลาในด้านของการสอน ให้มากขึ้น ในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าลูกศิษย์ของเรานี่ บอกว่ามันมีเทคโนโลยีค่อนข้างจะก้าวไกล ดังนั้นเนี่ยคุณครูก็ต้องค้นคว้า แล้วก็เตรียมการสอน ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ของเราสามารถที่จะไปดำรงชีวิตในชีวิตประจำวัน ในอนาคตข้างหน้าต่อไปได้
ครูในความเป็นวิชาชีพครูเนี่ยนะครับ อาจารย์คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้พวกเราเป็นครูที่สมบูรณ์ได้คือทุกคนมีครูอาจารย์เองก็มีครูอาจารย์เองก็ต้องไหว้ครูนะครับทุกวิชาชีพมีครู ดังนั้นการจะเป็นครูที่ดีหรือการเป็น ลูกศิษย์ที่ดีเนี่ยมันมีความหมายหลายอย่างในฐานะคนที่ต้องไปเป็นครูก็คือหนึ่งต้องสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ ลูกศิษย์ของตัวเองได้ อันที่สองก็คือสามารถที่จะจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทักษะทางด้านการแสดง ทักษะด้านการพูดฉะนั้น ในวันนี้เนี่ยการที่พวกเราได้มีโอกาสมาร่วมพิธีไหว้ครูในวันนี้ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงเจตนารมณ์ที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะ ร่วมกันนะครับยกย่องเชิดชูแล้วก็ปฏิบัติตนในฐานะเป็นศิษย์ในขณะเดียวกันอาจารย์เองก็ ร่วมกันที่จะน้อมรับ พวกเราทั้งหลายนั้นไว้เป็นศิษย์อย่างสมบูรณ์
ปัจจุบันเนี่ยอาชีพครูก็ถือเป็นอาชีพที่ถือว่า สังคมโลกเนี่ยยอมรับเพราะว่าการเป็นครูนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจถึงหลัก ความเป็นจริงของวิถีชีวิตในการดำเนินของคนได้ทำให้ เราเนี่ยได้เข้าใจถึงปัญหาและความเป็นจริงของชีวิต ได้อย่างแน่นอนนะครับครูเนี่ยจึงเป็นอาชีพที่ทำให้เรามีความภาคภูมิใจอย่างมาก ลักษณะครูที่ดีเนี่ย ต้องมีความขยันนะครับหมั่นเพียรและมีใจรักกับอาชีพ ที่ตนเองทำนะครับผม เป็นตัวอย่างของ นักเรียนนักศึกษานะครับสามารถพึ่งพาอาศัยได้ครูเองต้อง มีทัศนคติที่กว้างไกล
ครูที่ดีนะคะ นอกจากจะมีเมตตาแล้วนะคะ ครูต้องดูแลเอาใจใส่ส่งเสริมและ คอยชี้แนะให้ลูกศิษย์นะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาทุกอย่างนะคะ ที่ลูกศิษย์มีปัญหาค่ะ ครูนะคะก็เปรียบเหมือนพ่อแม่คนที่สองนะคะของเรานะคะ เราควรจะเอาใจใส่คุณครูนะคะ ให้มีความเมตตาและนอบน้อมต่อคุณครูด้วยนะคะ
ครูที่ดีในอุดมคติของหนูนะคะ คือครูที่สามารถให้ความรู้ให้กับเด็กๆได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน คุณธรรม จริยธรรม และเรายังสามารถช่วยนักเรียนในเรื่องที่นักเรียนมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเรียน ครอบครัว หรือว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะ เราสามารถให้คำแนะนำกับเด็กๆได้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนไหนก็ตาม เราเป็นครู เราต้องดูแลเด็กทุกคน ใส่ใจปัญหาของเด็ก และช่วยเด็กแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผลค่ะ
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร